เอาละครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปบุกโรงพยาบาลร้าง หลายคนบอกว่าที่นี่เฮี้ยนสุดๆ แต่ผมไม่เชื่อหรอก ผมมันสายลุย ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปนะ บรรยากาศก็วังเวงสมคำร่ำลือจริงๆ แต่ที่พีคกว่าคือพื้น ลื่นมาก เกือบล้มหัวทิ่ม เฮ้ย เกือบไปแล้ว ผมอุทาน เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอห้องผ่าตัด โอ้โห อุปกรณ์ยังอยู่ครบ แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ มีคนเขียนบนกำแพงว่า ระวังผีอำ ผีอำ นี่มันยุค 2024 แล้วนะ ยังมีผีอำอยู่อีกเหรอ ผมบ่น พอพูดจบเท่านั้นแหละ ไฟก็ดับพรึบ ผมนี่ขนลุกซู่เลยครับ แต่ก็พยายามตั้งสติ ฮัลโหล ใครแกล้งปิดไฟเนี่ย ผมตะโกน ปรากฏว่าไม่มีใครตอบ แถมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามหลังมาด้วย ผมเลยตัดสินใจวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต สุดท้ายวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้ก็แทบหมดลม ผมว่าที่นี่อาจจะไม่ได้เฮี้ยนอย่างที่คิด แต่ลื่นมากครับ ใครอยากไปลองดีก็ระวังลื่นหัวแตกนะ